Jazz GK รุ่นท็อปผ่อน 6,000 ตลอดสัญญา ฟรีดาวน์ไปเลย กลับมาอีกแล้วกับรถเก๋ง 5 ประตูขวัญใจใครหลายคน รุ่นฮิตติดตลาดกับคันนี้เลย Honda Jazz GK รุ่นท็อปปี 2015 คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 1.5 เอาไปเลยลงแม็กมาให้แล้วคันนี้สเกิร์ตด้านข้างติดตั้งมาให้แล้ว ด้านท้ายมีสปอยเลอร์หลังน้องเป็นทรง 5 ประตู คันนี้มีกล้องถอยมาให้ด้วย ภายในเป็นคอนโซลสีดำนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มีจอ Android นะคะ ปุ่มสตาร์ท และคันนี้จะได้เป็นเบาะหนังด้วย คันนี้พนักงานเงินเดือน 13,000 สามารถซื้อคนเดียวได้เลย ไม่ต้องค้ำ ไม่ต้องดาวน์บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลย ฟรีค่าดำเนินการทุกขั้นตอน สนใจคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ หรือฝากชื่อฝากเบอร์โทรมาได้เลย หรือโทรติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยที่เบอร์ 092-447-8888 หรือโทรหาฝนได้ตรงได้เลยที่เบอร์ 099-967-1123 เพิ่มเพื่อนแอดไลน์มาได้เลยนะคะ